สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอเต้ดัมซิ่งครับ วันนี้เรามาติดตามชมหัวลากกันนะครับ วันนี้ผมขับมาใส่หินด้วยตัวเองนะครับ
ลงล้อไหม
เดี๋ยวลงครับ
รถหนักต้องลงป่ะ
ลงครับ วันนี้รนเอาทรายมาเทสองเที่ยวแล้วครับ ผมก็มาเอาหินกับรนครับ เอาหินเที่ยวนี้เสร็จให้พี่หมูเทหนึ่งเที่ยว ผมก็เทหนึ่งเที่ยวครับ วันนี้ออเดอร์ผมสี่เที่ยวครับ หินสาม ทรายหนึ่งครับ ผมวิ่งสาม พอดีมันเป็นสี่กับทรายครับถ้าหินสี่เที่ยวผมก็ให้พี่หมูสองผมสองนะครับ แต่เมื่อเช้านี่ผม อยู่ที่ท่าทรายพอดีนะครับ ลงทรายเสร็จ ผมก็เอาหินมาเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมยกล้ออยู่นะครับ มากับลูกพี่ดินด่วนครับ นี่ รถตักเจ้าแคตเตอร์พิลล่าเก้าหกหก เดี๋ยวเราดูกันครับ กี่ตันครับ อันนี้เราอยู่ โรงโม่หินย่งลงโรงนอกนะครับ เราจะใส่ไปประมาณยี่สิบเก้าถึงสามสิบนะครับ นี่ครับไปครับ เดี๋ยวผมจะพาขับไป ขึ้นตาชั่งนะครับ โอ้ย เออ อันดับแรกครับเอาอันนี้ลงก่อนครับ
เอาเบรกมือลง
เบรกมือครับ
แล้วก็อะไรอีก
เหยียบเบรกครับใส่เกียร์ดีครับอู้เข้าเกียร์สองนะครับนี่เกียร์สอง
ไอ้นั่นน่ะ วิ่งมาเข้าเกียร์มันกระตุกใช่ป่ะ
เกียร์สองนี่ต้องเหยียบแรงหน่อยนะครับ นี่ ไป
วันนี้ออกเป็นนวลเลยเหรอ
ไม่ครับออกออโต้ครับ เดี๋ยวค่อยลงล้อตอน จะออกจากโรงโม่แล้วกันครับ
Wi-Fi
อืม นิ่มนวลครับ รนให้ผมขับแทน พามาเอาหินสักเที่ยวสองเที่ยวครับเผื่อรนติดธุระ ให้ผมมาขับ วันหนึ่งครับ ผมก็เหยียบอย่างเดียวครับ รถด่วนตอนนี้ไมโครผมทำงานคันเดียว ก็ได้อยู่ครับมาขับวันหนึ่ง เดี๋ยวพี่หมูแกจะให้ขับแทนห้าวันที่ห้าที่หกที่เจ็ด เดี๋ยวผมก็จะไป ขับเจ้า ซีรีส์ห้าร้อย ครับ นิ่มนวลครับ นิ่มนวลมากมากเลย นี่ครับขับรถหนักครั้งแรกเลยนะครับ ซื้อมาผมยังไม่ได้ขับเลยครับ ขับแค่ตอน ออกจากอู่เติมน้ำมันเสร็จให้รนขับอย่างเดียวเลยครับ
พี่ฟูดาวอยู่ไหน
ฝุ่นเอาอยู่ย่งลงโรงในครับ
ยังไง
ครับผม เราต้องใส่ไปอย่างน้อยประมาณยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบเก้า พี่หมูออกมายังอรุณ เลย ใจงูให้ใช่ อ๋อบ้านทมอให้ใช่ อ๋อโอเคครับ แค่นี้ก่อนครับ